สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะพาไปเล่น map นี่นะครับ darkraiser นะครับ map ที่มีซอมบี้ แบบแบ่งฝั่งกันเป็นซอมบี้นะครับผม แล้วก็จะมีน้องๆในดิสด้วยนะครับผม เอาละเราไปเริ่มกันเลยนะครับ มาละ เออมาเดมาเดมาเด มามา อะอยู่ไหนอะ เอ้ยทำไมเหลือ0 วิวะ ทำอะไรกันอยู่อะทำไมกูเหลือ0 วิอะ เอ้าไม่ได้เปิดไมค์เหรอวะ โอ้พูดคนเดียวตั้งนาน ทำไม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 เหลือคนเดียวอะ ทำไมพี่อยู่คนเดียววะพี่ต้องออกเข้าใหม่เหรอ หรอ เออนี่เซิร์ฟยูโรเนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟตามมาตามมาตามมา เอากี่คนอะเอา14 คนแล้วกันกูคิดว่าคนเรามีประมาณหก มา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 เร็ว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  ใครช้าอดเล่นนะนี่ เฮ้ย เหมือนเพิ่งจบเหมือนเพิ่งจบ เฮ้ยเพิ่งจบเพิ่งจบเพิ่งจบ เออมันเพิ่งจบเพิ่งจบเกม ความตายสีขาวความตายสีขาว <laughs> โอ้ย ใช่เหรอเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆกันไม่เป็นเหรอวะ <laughs> โอ้มันซุ่มว่ะเออว่ะมันซุ่มว่ะ เฮ้ยห้องมืดเหรอ อันนี้ด่านอะไรอะ ด่านอะไรวะ อ๋อด่านมืดมืดอันนี้คือเราต้องเอารอดเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่มานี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 ่ ข้างบนเนี่ยไอ้กัปตันข้างหลังมึงอะ ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมากันหมดขึ้นมากันหมด ขึ้นมาเราจะรอดป่าวะไม่เอาดีกว่าไปบนบ้านดีกว่าเราต้องไปบนบ้านอะเราต้องหาบ้านอยู่อะ ใช่เหรอไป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  ขึ้นยังไงวะ ขึ้นไม่ได้อะ ต่อน้องได้ปะ อุ้ยโอ้พี่เป็นว่ะ โอ้ยกัปตันก็เป็นเหรอน้องไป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 โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ได้เป็น ปีศาจนะครับ ฝั่งปีศาจก็คือจำกัดคนเฮ้ยไอ้กัปตันไอ้กัปตันฟังพี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปลงก่อนลงก่อนอย่าเพิ่งรอพี่รอพี่น้อง เฮ้ยสวย สวยสวยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ถ้าเราตีคนถ้าเราตีฝั่งมนุษย์ได้ฝั่งมนุษย์จะเป็นฝั่งเรานะครับ ใช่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 มืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บเลย ไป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 มืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บเลย พี่ตีน้องพี่ตีอยู่ น้องน้องพี่ตีอยู่น้อง สวยยู94สวย จะแตกจะแตกจะแตกสวยสวยสวยแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งสวย สวยน้อง ตอนนี้เราทีมเรามี7แล้วทีมเรามี7แล้ว คนอยู่ตรงกลางเต็มเลยคนอยู่ตรงกลางเต็มเลย ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยมันจะตายแล้ว โอ้พี่ตายว่ะ เฮ้ยฝั่งเรามี10แล้วฝั่งเรามี10แล้วเยอะจัดเยอะจัดไปไปไปโถมโถม ไอ้กาตันเป็นหมาล่าเนื้อดีเหมือนกูเลยว่ะ ไปเว้ย ทำลายมนุษย์ให้สิ้นซาก ทำลายมนุษย์ อุ้ยอุ้ยสวยได้อีกหนึ่ง เฮ้ยคนอยู่นู้นคนอยู่นู้นเต็มเลยเพื่อนเราร่วงเพื่อนเราร่วงไปไปไปเติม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  มันขึ้นไปบนตึกนี้ยังไงวะ นี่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 บนตึกนี้นี่น้อง อุ้ยตายว่ะพี่ล่วงว่ะน้อง บนตึกอ่ะบนตึกยังโหดเลย เห็นปะใครเห็นบนตึกมั้งปะยังโหดเลยบนตึกอ่ะ เอาบนตึกหน่อยดิเอาบนตึกหน่อยดิ รวมตัวกันดิรวมตัวกันดิ เหลืออีก5 คนเอ้ยไอ้บ๊อบยังเป็นคนอยู่เลย สวยสวย ใครยิงปืนเราตามหาปืนเลยเราตามหาปืนเลย ข้างล่างข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีข้างล่างก็มี เฮ้ยจิมมี่ พี่กำลังเติมน้อง สวยสวย บนตึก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  บนตึกร่วง พี่เป่าพิษให้มันพี่เป่าพิษให้ใส่มันอุ้ยพี่ล่วงว่ะน้อง กดมันไม่อยู่อ่ะบนตึกอ่ะบนตึกก็จะล่วงแล้วนะ บนตึกก็จะล่วงแล้วนะ พี่ตีนไปสองทีพี่ตีนไปสองทีมันเหลือสามคนมันเหลือสามคนมีไอ้บ๊อบด้วยนะ เหลือบ๊อบด้วย ล่ามันล่ามัน โอ้โหโดนระเบิดไขวะ โดนระเบิดอย่างเดียวเลยว่ะ เฮ้ยเหลือสองแล้วเหลือสองแล้วขาดอีกคนเดียวขาดอีกคนเดียว ขาดอีกสองคนนี่ว่าอีกสองคนเองอีกสองคนเองเดียวแป๊บเดียว อยู่ตรงไหน ตึกไหนวะ ตึกไหนวะ เหรอ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เออโอเคโอเคโอเคตึกเดิมเลยดิ อยู่ตรงไหนวะเอ้ยนี่ไงมันยิงปืนออกมาแล้วเนี่ย สวยมักกี้ล่วงแล้วเหลือบ๊อบ เหลือบ๊อบคนเดียว เร็วๆรีบๆฆ่ามันจะได้บล็อกมันเร็วๆ ไปเร็ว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  ตก ฝั่งไหนอะ ไอ้กัปตันคือตัวไหนวะ มันแอบว่ะ มันแอบกะเอารอดเลยนี่ว่ะ ต้องหามันว่ะ ขอบอะไรวะขอบคอนเทนเนอร์เหรอ คอนเทนเนอร์อยู่ไหนวะยูโร อยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นนั่นไงมันยิงแล้ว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  มันยิงแล้วมันยิงแล้วไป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 มันเผยยิงแล้วมันเผยยิงออกมาแล้ว มันพลาดมันพลาดมันพลาดแล้ว พี่ปล่อยพิษใส่มาแล้วน้องพี่ปล่อยพิษใส่มาแล้ว ตัวมันเหม็นแล้วน้อง ล่วงล่วงมันจะล่วงแล้วสวย ว้า ทีมปีศาจของข้าก็ได้เป็นฝ่ายชนะไป เฮ้ย ปีศาจได้ครองโลกนี้แล้วนะครับ โอเคทุกคนการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe พี่ด้วยนะครับผม กับแมป darkraiser นะครับผม ถ้าใครอยากให้เล่นแมปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ